จอมอนิเตอร์นี่ภาพชัดครับ เอาแล้วครับเกมกำลังจะเริ่มครับ ธารปราสาทเพชรวิทยาเอในชุดสีแสดครับ บุญเหลือวิทยานุสรณ์ครับ ส้มน้ำเงินครับมาครับบุญเหลือเล่นเบิ้ลบอลครับ เปิด ธารปราสาทเปิดตัดหลังมาไม่ล้ำครับ จี้ไปยิงโอ้ เอาจนได้ครับธารปราสาทเพชรวิทยาครับไม่ล้ำนะโอ้โหนี่ครับตีลังกาด้วยครับโอ้โห เป็นธารปราสาทเพชรวิทยาเอครับ ออกนำ บุญเหลือชิงอะไรอ้าวธารปราสาทไปแล้วครับโอ้โห มีเสียงนกหวีดครับโอ้มีใบเหลืองครับ ใบเหลืองของบุญเหลือครับแม่ เปิดเข้าไปครับ โอ้เข้าเฉยเลยครับโอ้ กับตันทีมของธารปราสาทเพชรวิทยาครับโอ้โห ยิงฟรีคิกเกือบครึ่งสนามครับเข้าประตูไปเลยครับโอ้โหแล้วครับ เปิดไปโอ้ข้ามหัวด้วยครับแถว2ได้ด้วยครับยิงโอ้3-0ไปแล้วครับ โอ้ พินเติมนี่ลื่นเลยเอาแล้วครับกลายเป็น ธารปราสาทยิงอีกโอ้เข้าไม่เข้า โอ้ โอ้ไหลปานน้ำฝนแล้วครับตอนนี้ครับเป็นธารปราสาทครับ โอ้มีเสียงนกหวีดครับ โอ้ หมดเวลาการแข่งขันเลยครับ เป็น โรงเรียนธารปราสาทเพชรวิทยาเอครับ เอาชนะ โรงเรียนบุญเหลือวิทยา พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้